โอเคนั่นนะผมอยู่หน้าพี่อะมาดิ
ไม้น้องอุ้ยกระตุก ไอเต๋อแม่งเล่นทีไรก็ตก
ใครมันมาตั้งวะไอ้เหี้ยยิงทิ้งดีไหมเนี่ยฮะ เย็ดแม่สัตว์ โอ้มากดท่าทำมาละ โอเคนั่นนะผมอยู่หน้าพี่อะมาดิ
ไม้น้องอุ้ยกระตุก ไอเต๋อแม่งเล่นทีไรก็ตก
ใครมันมาตั้งวะยิงทิ้งดีไหมเนี่ยฮะ เย็ดแม่สัตว์ โอ้มากดท่าทำมาละ
โอ้ย โอ้ยเกือบแตกโอ้ยเกือบแตก
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้แล้วใครวางกับระเบิดต่อหน้าต่อตา โอ้โหเหี้ยโอ
มาดิ ไม่เสียหรอก
้ย แม่งเอ้ยโดดออกจากไอ้วอตายเลยโอ้โห
เออ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
โอ้ยใครดูอยู่เก็บไม่หน่อยครับโอ้ย
วันนี้ไม่แจ้ง
โอ้ยยังไม่ทันตั้งตัวว่ะเฮ้ยใครดูอยู่เอามาหน่อยครับเอาไอ้เต๋อหน่อยใครดูผมอยู่เอาไอ้เต๋อหน่อยครับผมมันปาไปหกหัวแล้วเนี่ยใครดูผมอยู่เอามันหน่อย
โอ้ใครมึงกดท่ารัวไว้แม่
คนดูครับใครดูผมอยู่เอามันหน่อยครับเอามันหน่อยเอามันหน่อยเอามันหน่อยครับใครดูผมอยู่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอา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 เฮ้ยเฮ้ยตายตายไปเถอะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พร้อมคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับผมเอามันหน่อยทุกคนเอามันหน่อยใครเล่นอยู่ใครเล่นอยู่เก็บไปเต๋อให้ผมหน่อย เฮ้ย ตัดไอ้เต๋อให้ผมหน่อยครับตัดไอ้เต๋อให้ผมหน่อยอย่างตึง เอาตาย ตาย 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 โอ้แล้วเต๋อหัวร้อนโอ้ยเรียบร้อยอายกา
ไม่เอา
จะเอายังไงก็ผมไม่ได้เล่นโอ้โห เอ้ยกูจะเสียตังค์โอ้ยโอ้ยฮัลโหลครับฮัลโหลครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมใครดูผมอยู่ใครเล่นอยู่ตัดให้ผมหน่อยใครเล่นอยู่ตัดให้ผมหน่อย สวย สวย สวยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องสู้เขาไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องสู้เขาไอ้น้องไอ้น้องสู้เขาไอ้น้องสู้เขาไอ้น้องพี่เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ฝ่ายตรงข้าม <laughs> สู้เขาไอ้หนูสู้เขาไอ้หนู โอ้ยแล้วหัวเกือบแตก โอ้เรียบร้อยโอ้ยนิ่มๆเลย ตึงเกินไปเปล่าโอ้แล้วผมทอง แล้วโอ้แล้วผมแดงฟันเรียกแล้วผมแดงฟันเรียก โอ้แล้วผมแดงฟันเรียกโอ้ยเอาแล้วเอา
ตายเหี้ยหัว
เอาแล้วติด โอ้แล้วหมวกแล้วหมวกบิน โอ้ยแล้วหมวกบิน โอ้ยแล้วผมแดงหมวกบิน เรียบร้อยหัวแตกอือหือ
ได้
โอ้เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยเอาแล้ว เอาเอาใครยิงคนอยู่ แล้วยังไงโอ้โหโอ้โหแล้วปีเตอร์จะกับชุดบอล ไหวหรือเปล่า แปดเก้าหัวไปแล้วแปดเก้าหัวไปแล้วตอนนี้แปดหัวเก้าหัวไปแล้ว โอ้โหอย่างตึงโอ้โหโอ้โหแล้วสะบัดจอแล้วตั้งให้บอ กระโดดย่อมกระโดดย่อมไปก่อนแล้วกระโดดย่อมไปก่อน แล้วกระโดดย่อมไปก่อนอีกฝั่งเจ็บโอ้ยแล้วเจาะแล้วเจาะมา เรียบร้อย ยัง ยิงว่าวไปหนึ่งดอกสองดอกสามดอก
ลองกลับชี้ออกแล้วจ่ายเติม
เรียบร้อยหลังแตกป่าอามโอ้โหเรียบร้อย
ยังเร็วไหม น้อง
เรียบร้อยมันจะมีคนเอาลงปะเนี่ยสิบหัวไปแล้ว ท่านผู้ชม
เร็วนะพี่
โอ้ ยไม่ใช่แหละ ไอเต๋อมึงไม่ใช่แล้วมึงโปเลยเต๋อไอชิบหายมึงโปไปเนี่ย ไอเต๋อ ไม่ว่าไม่ใช่ว่าแบนลิงเหรอโมโหแล้วเออมีลิงเหรอ
บอกเลยสัตว์หมดอ่ะตอนนี้
โอ้ยไอเต๋อสิบเอ็ดหัว
มาไหม
ปีเต๋อสิบเอ็ดหัว
ไหม ไม่เล่นอีก
เฮ้ย โอ้ยใครที่รู้ตัวว่าตัวเองตึงมาเอากับมันหน่อย ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองตึงโคตรตึงมาเอากับมันหน่อยโอ้โหใจแอนตายโอ้โหใจแอนไอ้น้องไปเราเก็บหน้าไปน้องเอ้ย
ไม่ระยะ
เต๋อไปเอาสคริปต์มาสวัสดีนนท์ด้วยครับสคริปต์ร้านไหน โอ้ยกูอยากจะบ้าตาย ใครเล่นอยู่ใครยังมีชีวิตอยู่
คนเฮ้ยเนี่ยวงเหรอเนี่ย
มาตัดให้ผมหน่อยใครมีชีวิตอยู่มาตัดให้หน่อยโอ้ยไม่ใช่แล้วมันแปลกๆขอยากระตุกจ้าขอยาถ้าใครใจดีก็ให้นะ อืมถ้าใจร้ายเขาก็ไม่ให้นะครับถ้าเขาใจดีเขาเดี๋ยวเขาให้นะครับ <coughs> โอ้เล่นเหลือแต่แบบโอ้โหมึงเข้ามามึงนอนขอยาอย่างเดียวเลยมึงได้เล่นบ้างปะเนี่ยโอ้แล้วไง โอ้แล้วยังไงแล้วเต๋อโอ้ยเปิดหัว เอา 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 อ๋อยา
ยากูก็มีอยู่แล้ว
อ๋อขอยาฟันหัวแตกฟันหัวแตกปะเนี่ยโอ้ย เบนเทนเข้าสิงผมอยู่ไม่ได้เกิดเดี๋ยวลงสคริปต์รอโอ้โห กระตุกจัด โหแล้วไง
เดี๋ย
แล้วเต๋อสิบสองหัว
ววงมันมาไหม
โอ้ยแล้วแล้วปีเตอร์สิบสองหัวปีเต๋ออีสปอร์ต
เรียกว่ามันไม่อยู่เนาะ
และปีเต๋ออีสปอร์ตสิบสองหัวแล้วไอ้เอ้าแล้วคนนี้
เล่นโอ้โหแล้ว
คนนี้น่าจะพันยาอยู่ <coughs> คนนี้พันยาอยู่เอาเอา เอาแล้วฟันเรียกเอาเอาดิเอาดิแล้วเปิด
ไปเล่นไปเล่น
เอาแล้วเปิด แล้วปีเต๋อบุกเรียบร้อยหัวแตกเรียบร้อยโอ้โหไอ้เหี้ย What the fuck? วิเดียวหัวแตก โอ้โห มึงเอาไปเลยสามสิบวอ ยอมเสียเกมนี้น่าจะได้เสียตูด เกมนี้น่าจะเสียตูด พี่น้องชายเกรียนหนูครับ น้องชายอะไรครับค้างอ่ะ มาเดี๋ยวเติ้ลเล่นด้วยครับอยากเจอพี่ชิโอ้ยผมก็ค้างเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวจบเกมนี้จะต้องรีเกมละ โอ้โหเฮียโคตรตึง โอ้ยเติ้ลเดี๋ยวเติ้ลเดี๋ยวรอนะครับเติ้ลเดี๋ยวรอเลยน้อง โอ้โห เดี๋ยวปีเต๋อปีเต๋อสิบสามหัวแล้วนะ เฮ้ย <coughs> แล้วปีเต๋อฟันเรียกอ้าวแล้วปีเต๋ออ้าวแล้วเขาไม่เล่น
เออเฮียกูจบแล้วสิบวิ
<coughs> อ้าวอ้าวแล้วปีเต๋อฟันเรียกไง โอ้โหแล้วปีเต๋อฟันเรียกไง เอาดิเอาดิปีเต๋อเอาดิโอ้ยเอาดิอ้าวเฮ้ยเฮ้ยยิงกับคนดิปีเต๋อเออเอาดิเออนั่นแหละ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยตัดมันไอ้น้องตัดหน่อยอะ ตัดมันตัดไอ้น้องตัดตัดไม้ได้ตัดไม้ได้น้องตัดไม้ได้ นั่นแหละไอ้น้องตัดไม้ได้โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้นั่นมันยังไม่ได้เล่น โหสู้สู้สู้ไอ้น้องเอาเอาเอาให้หัวแตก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 เอามันเอามันไอ้น้องไอ้น้องเอามันสวยสวยสวยน้องชายสวยน้องชายไอ้น้องไอ้น้องยิงมันไอ้น้องไอ้น้องพี่ไม่อยากเสียตังค์พี่ไม่อยากเสียตังค์ไอ้น้องยิงมัน ไอ้น้องไอ้น้องโอ้โห ไอ้เอ้ยไอ้อีกคนแม่งวิ่งไปวิ่งมาไม่ยิงวะ โอ้ยเสื้อดำ
พี่ชีเอ้ยเสียงกับผมจีบแล้ววะ
ไอ้ ไอ้เสื้อดำวิ่งไปวิ่งมาไม่ยิงอ่ะเฮ้ย